GrayZoneWarfare Mission Guide ในภารกิจ First Recon จุดที่ต้องทำภารกิจมีทั้งหมด 3 จุดด้วยกันได้แก่ จุดที่ 1 174119 บ้านไม้ที่อยู่ทางทิศตะวันออกของเมืองนำทเวน ใกล้จุดลงจอด Bravo 2 จุดที่ 2 172119 โรงเก็บไม้ที่อยู่กลางเมืองนำทเวน จุดที่ 3 170121 ปั๊มน้ำมันที่อยู่ทางเหนือของเมืองนำทเวน ในจุดแรกเราเพียงเดินเข้าไปบริเวณบ้านไม้ที่อยู่ตำแหน่ง 174119 จุดที่ 2 เราเดินเข้าไปใจกลางโรงเก็บไม้ที่ตำแหน่ง 172119 และจุดสุดท้ายเพียงเดินเข้าไปใจกลางปั๊มน้ำมันที่ตำแหน่ง 170121 เพียงเท่านี้ก็ถือว่าคุณทำภารกิจเรียบร้อยแล้ว กดส่ง quest ได้เลย